สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดาริกา ชุมพล รหัส 61361582 จะมาอธิบายเรื่องประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูลในภาษา C แบ่งเป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. ข้อมูลประเภทอย่างง่าย 2. ข้อมูลประเภทสตริง 3. ข้อมูลประเภทโครงสร้าง 4. ข้อมูลประเภทพอยเตอร์ ข้อมูลประเภทอย่างง่ายนะคะ ของ integer กับ floating ค่ะ ข้อมูลประเภทอย่างง่าย จำนวนเต็มได้แก่ ชนิดข้อมูล int short long รวมถึงจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และจำนวนศูนย์ จำนวนจริง ได้แก่ ชนิดข้อมูล float double เป็นจำนวนที่มีจุดทศนิยม ตัวอักขระ ได้แก่ ชนิดข้อมูล char เป็นตัวอักขระโดดๆ ตัวเดียว ตัวแปรและการกำหนดตัวแปร ตัวแปรเป็นตำแหน่งในหน่วยความจำที่เราสามารถอ้างอิงถึงได้ด้วยชื่อเฉพาะ เราสามารถเก็บค่าข้อมูลไว้ในหน่วยความจำนี้ และยังสามารถเปลี่ยนแปลงค่าข้อมูลนี้ได้ด้วย การกำหนดตัวแปร จะเป็นการบอกตัวแปลภาษาให้จองหน่วยความจำให้เพียงพอสำหรับการเก็บค่าของตัวแปรชนิดนั้น พร้อมทั้งกำหนดชื่อเฉพาะให้กับตัวแปรนั้น การกำหนดตัวแปรจำเป็นจะต้องกำหนดทั้งชนิดตัวแปร ชื่อตัวแปร คำสั่งการกำหนดตัวแปร สามารถสร้างตัวแปรหลายตัวชนิดเดียวกันพร้อมๆกันโดย int x, y, z; ชนิดของข้อมูล ขนาด และช่วงค่าข้อมูลที่จัดเก็บได้นะคะ ชื่อเฉพาะ ชื่อเฉพาะใช้สำหรับเรียกชื่อสิ่งที่ผู้เขียนโปรแกรมกำหนดขึ้นใช้เอง เช่น ชื่อตัวแปร ชื่อโปรแกรม ชื่อฟังก์ชัน ภาษา C เป็น case sensitive ดังนั้น sum and sum จะหมายถึงชื่อเฉพาะคนละตัว กฎการตั้งชื่อเฉพาะ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร หรือตัวขีดเส้นใต้ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอักษร ตัวเลข หรือตัวขีดเส้นใต้ก็ได้ ไม่ต้องมีช่องว่าง ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ มีความหมายต่างกัน ต้องไม่ใช้คำสงวน และคำมาตรฐานที่ใช้ในภาษา C ตัวอย่างคำสงวนนะคะ คำสั่งการกำหนดค่า รูปแบบคำสั่งตัวแปรเท่ากับนิพจน์เซมิโคลอน จะทำการประมวลผลค่านิพจน์ทางด้านขวามือ แล้วจะนำผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในตัวแปรทางด้านซ้ายมือค่ะ ข้อสังเกต ตัวแปรในนิพจน์ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงค่า ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับจะต้องเป็นตัวแปร และมีเพียงตัวแปรเดียวเท่านั้น ตัวอย่างนะคะ a เท่ากับ 5 เซมิโคลอน นำค่าจำนวนเต็ม 5 ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร a b เท่ากับ a เซมิโคลอน นำค่า a ซึ่งเท่ากับ 5 ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร b c เท่ากับ b บวก4 เซมิโคลอน จะนำค่า b ไปบวกกับ 4 ได้ค่ากับ 9 นำ 9 ไปเก็บไว้ที่ c หมายเหตุคำสั่งต่อไปนี้ที่ผิด 5 เท่ากับ a เซมิโคลอน เพราะทางซ้ายมือไม่ใช่ตัวแปร a บวก b เท่ากับ c เซมิโคลอน เพราะทางซ้ายมือมีตัวแปรมากกว่า 1 การกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร รูปแบบคำสั่ง ชนิดตัวแปร ตัวแปรเท่ากับค่าเริ่มต้นเซมิโคลอน ตัวอย่างโปรแกรมนะคะ คำสั่งการกำหนดค่าแบบลูกโซ่ เริ่มแรกจะทำการประมวลผลค่านิพจน์ทางด้านขวามือ แล้วจะนำผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในตัวแปรทางด้านซ้ายมือที่อยู่ใกล้นิพจน์มากที่สุดก่อน แล้วนำค่าไปเก็บไว้ในตัวแปรตัวถัดไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนครบค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมนะคะ ตัวกระทำ ตัวกระทำเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในนิพจน์ เพื่อสั่งให้ทำการประมวลผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ได้ค่าผลลัพธ์และสามารถใช้ค่านี้ไปกำหนดค่าให้กับตัวแปรอื่นได้ ประเภทของตัวกระทำ 1. ตัวกระทำทางพีคณิต 2. ตัวกระทำเปรียบเทียบและตรรกะ 3. ตัวกระทำการกำหนดค่า ตัวกระทำทางพีคณิตนะคะ ตัวกระทำการหาร ผลลัพธ์ของการหารขึ้นอยู่กับค่าหรือตัวแปรที่มากระทำกัน ถ้าตัวแปรที่มากระทำตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งคู่เป็นจำนวนจริง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนจริง ถ้าตัวแปรที่มากระทำทั้งคู่เป็นจำนวนเต็ม ผลลัพธ์ที่จะได้จะเป็นจำนวนเต็มโดยจะปัดเศษทิ้งค่ะ ถ้ามีนะคะ เศษของการหาร จะใช้เฉพาะการกระทำค่าหรือตัวแปรจำนวนเต็มเท่านั้น และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มที่เป็นเศษของการหารค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของโปรแกรมนะคะ ตัวอย่างการประมวลผลนิพจน์ที่มีตัวกระทำมากกว่า1ตัว <coughs> 7 คูณ 10 ลบ 5 หาร 3 คูณ 4 บวก 9 ค่ะ จะเท่ากับวงเล็บเปิด 7 คูณ 10 วงเล็บปิด ลบ 5 หาร 3 คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 70 ลบ 5 หาร 3 คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 70 ลบ วงเล็บเปิด 5 หาร 3 วงเล็บปิด คูณด้วย 4 บวก 9 ค่ะ จะเท่ากับ 70 ลบ 2 คูณ 4 บวก 9 เท่ากับ 70 ลบ 2 วงเล็บเปิด 2 คูณ 4 วงเล็บปิด บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 70 ลบ 8 บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 7 วงเล็บเปิด 70 ลบ 8 วงเล็บปิด บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 62 บวก 9 และผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะได้ 71 ค่ะ กรณีที่มีวงเล็บนะคะ วงเล็บจะสามารถบังคับให้ลำดับการกระทำของตัวกระทำเปลี่ยนแปลงได้ โดยจะต้องประมวลผลค่าในวงเล็บข้างในก่อนค่ะ เช่น วงเล็บเปิด 7 คูณ วงเล็บเปิด 10 ลบ 5 วงเล็บปิด หาร 3 วงเล็บปิด คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับวงเล็บเปิด 7 คูณ 5 หาร 3 วงเล็บปิด คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับวงเล็บเปิด 35 หาร 3 วงเล็บปิด คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 2 คูณ 4 บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 8 บวก 9 และผลลัพธ์ที่ได้จะผลของคำสั่ง a เท่ากับ b semicolon คืออะไรนะคะ for a semicolon float b semicolon a เท่ากับ 8.5 semicolon b เท่ากับ 9.37 semicolon a เท่ากับ b semicolon จะเท่ากับ a 9.37 b 9.37 ค่ะ การแปลงข้อมูลตามชนิดของตัวแปร รูปแบบคำสั่ง ตัวแปรเท่ากับนิพจน์ semicolon การแปลงข้อมูลตามชนิดของตัวแปร เริ่มจากการประมวลผลค่านิพจน์ทางด้านขวาและนำผลลัพธ์ไปให้กับตัวแปรทางด้านซ้าย หากผลลัพธ์ที่ได้มีชนิดของข้อมูลต่างชนิดกับตัวแปรทางด้านซ้ายมือจะปรับเปลี่ยนค่าตามชนิดของตัวแปรนั้นโดยอัตโนมัติค่ะ การเปลี่ยนชนิดของข้อมูลนะคะ รูปแบบคำสั่ง วงเล็บเปิด ชนิดตัวแปร วงเล็บปิด นิพจน์ การเปลี่ยนชนิดของข้อมูลทำได้โดยระบุชนิดที่ต้องการเปลี่ยนหน้าตัวแปรหรือนิพจน์ค่ะ วงเล็บเปิด int วงเล็บปิด 4.8 เปลี่ยนชนิดข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม 4 วงเล็บเปิด float วงเล็บปิด 5 เปลี่ยนชนิดข้อมูลเป็นจำนวนจริง 5.0 float วงเล็บเปิด 7 หาร 4 วงเล็บปิด เปลี่ยนผลหารจำนวนเต็ม 1 เป็นจำนวนจริง 1.0 ค่ะ วงเล็บเปิด float วงเล็บปิด 7 หาร วงเล็บเปิด float วงเล็บปิด 4 เปลี่ยนจำนวนจริง 7.0 และ 4.0 เสียก่อน แล้วจึงคำนวณผลหาร 7.0 หาร 4.0 ได้จำนวนจริง 1.7 ปัญหาการหารจำนวนเต็ม การหารจำนวนเต็ม เป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก ผลหารจะเป็นค่าจำนวนเต็ม ป้องกันการเกิดปัญหานี้ได้โดยการแปลงชนิดข้อมูล จากจำนวนเต็มให้เป็นจำนวนจริงก่อนการหารค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ int n เท่ากับ 5 semicolon float f เท่ากับ 1 หาร n semicolon ค่ะ แก้ปัญหาวิธีที่ง่ายที่สุด float f เท่ากับ 1.0 หาร n semicolon หรือ float f เท่ากับ 1 หารวงเล็บเปิด float วงเล็บปิด n semicolon ค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมนะคะ ตัวกระทำเปรียบเทียบ ตัวกระทำเปรียบเทียบเป็นการนำข้อมูลสองข้อมาเปรียบเทียบกัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจใช้ในข้อความเงื่อนไข ผลของการเปรียบเทียบจะได้ค่าจริงหรือเท็จเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวกระทำเปรียบเทียบในภาษา C มีดังนี้ค่ะ น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ ไม่เท่ากับ ตัวกระทำเชิงตรรกะ ตารางค่าความจริงค่ะ Complex Boolean นะคะ กรณีที่มีวงเล็บค่ะ พิจารณาค่าในวงเล็บก่อนค่ะ ส่วนกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ จะพิจารณาค่าตามลำดับของ not and row ค่ะ ลำดับการประมวลผลตัวกระทำนะคะ สรุปลำดับความสำคัญของการประมวลผลตัวกระทำ วงเล็บ not บวก ลบ คูณ หาร เศษ บวก ลบ น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ เท่ากับ ไม่เท่ากับ and row assignment อันนี้ตัวอย่างค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ